โอ้โห ได้มาเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยสิบหกบาทอะเพื่อน อืม แม่งน่า โห ดูดิ มา โอ้ รวมยอดกันนั้นเพื่อนนะ ได้มาเท่าไหร่คะ โอ้โห สามร้อยสิบสองบาทนั้นเพื่อนนะ โอ้โห ก็ได้อยู่นะคะ แถเออ ก็ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกม Sushi Oishi นั่นเองนะคะ เพิ่งเข้ามาในค่าย พี จี นั่นเองเลยนะคะ เป็นเกมมาใหม่ล่าสุดของค่าย พี จี เลยนะจ๊ะ อ่ะ โอเคเนาะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นะ วันนี้นะคะ เราก็ได้เตรียมงบมาอยู่ที่ สามพันหกร้อย นั้นเพื่อนนะ โอเคนะคะ อ่ะ เกมนี้นะคะ เบรกขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ห้าบาทนะเพื่อนนะ สูงสุดนะคะ อยู่ที่ เอ่อ สองพัน บาทเนาะนะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเบ็ดต่ำสุดกันก่อนเลยดีกว่านะคะ โอเคนะคะ มาก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูตารางอัตราจ่ายของก่อนเลยดีกว่าจ้า กดไปที่สามขีดเลยนะคะ กดรูปภาพนี้เลยจ้ะ อ่ะ โอเคนะคะ นี่นะคะ ค่าการจ่ายเงินรางวัลของเขานะคะ รูปแรกก็จะเป็น respin นั้นเพื่อนนะ อันนี้ก็จะเป็น scatter นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว Y นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น item ของเขาเห็นไหมคะ ราคาก็จะแตกต่างไปเลยนะคะ จากน้อยไปมากนะคะ เออ จากมากไปน้อยนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ ก็จะตามนี้เลยนะเพื่อนนะ scatter ถ้ามาสามตัวเราก็จะได้ อ่า โบนัสเกมนะคะ ก็คือโบนัสเกมนั่นก็คือ respin นั่นเองเนาะเพื่อนเนาะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้เลยนะ ลองเข้ามาดูกันได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็คือลายเดิมพันของเขา ยี่สิบห้า ลายนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะเล่นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราเนาะนะคะ มา เดี๋ยวเราก็หมุนกันไปเลยนะคะเพื่อน แต่อย่าลืมนะคะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะจ๊ะ ไม่แนะนำให้รับชมหรือทำตามเด้อ ไปจ้า เราก็มาดูกันนะคะว่า สามพันหกร้อย นะคะ จะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่นะคะ แต่บอกเลยนะคะว่าคลิปนี้ได้เสียเราไม่ซีเรียสนะคะ เรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะ สำหรับใครนะคะที่อยากให้เรารีวิวคลิปอะไรก็สามารถนะคะ คอมเมนต์ใต้อ่าคลิปกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราจัดให้นะจ๊ะ ไป ยาวๆกันไปเลยนั้นเพื่อนนะ โอ้โห respin มานะจ๊ะ โอ้โห มาดี เออ แจ๋ววายมา โอ้โห ได้อยู่นะคะ แปดบาทนะเพื่อนนะ เออ เอามาทำอะไรเนาะ อืม ทุนนะคะ ก็ค่อนข้างเอามาเยอะหน่อยนะเพื่อนนะมาได้สิบบาทนะคะ รวมยี่สิบสองบาทจ้า ไปเดี๋ยวเราก็ไล่เบ็ดขึ้นไปนั้นเพื่อนนะ สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นนะคะ ก็สามารถนะคะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่เราทิ้งไว้ให้เลยนะคะ เราก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์แล้วเนาะนะเพื่อนนะคลิกกันเข้าไปได้เลยจ้านะคะ เราก็อ่าค่อนข้างนะเล่นเว็บนี้มานานพอสมควรแล้วเนาะเพื่อนเนาะ เราก็เลยได้มารีวิวให้เพื่อนดูนะคะว่าเล่นง่ายนะคะ เออถอนเร็วด้วยนั้นเพื่อนนะโหเราเคยได้ถอนแล้วเนาะนะคะ เราก็เลยรู้นะ เราก็เลยมารีวิวให้เพื่อนเข้าไปลองเล่นกันดูนะจ๊ะ อืม อื้อหือ โบนัสเข้านั้นเพื่อนนะ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้เลยอะ เออ อะไรวะ อื้อหือ โอ้โห มา อือหือ กูโคตรจะซวยเลยนะเพื่อนนะ อือหือ อ้าว ได้อยู่นะเพื่อน เท่าไหร่ ห้าสิบนะคะ โอเคเนาะ รวมยอด โอ้โห ได้ห้าสิบหกบาทจ้า อ่ะ โอเคนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ อื้อหือ อ้าว ได้ respin อีกแล้วนะเพื่อน โอ้โห สวยเพื่อนได้มาเท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบหกบาทนะคะ โอ้โห แม่เจ้า อื้อหือ respin สองแถวอ่ะเพื่อนเอ้ย อื้อหือ น่าเสียดาย ยังไง ได้อยู่นะคะ A นั้นเพื่อนนะได้สี่สิบบาทจ้า respin มาอีกแล้ว โอ้โห แจ๋วไปดี โอ้โห น่าเสียดายกุ้งว่ะ อือหือ ได้อยู่นะคะ โอ้โห ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทนั้นเพื่อนนะ ไป อ่ะ ขอเพิ่มเบ็ดไปอีกนะเพื่อนนะ สิบห้าบาทแล้วนะจ๊ะ โอ้โห สามสิบหกบาท จุกๆเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ก็ถือว่าได้อยู่นะเพื่อนนะ อืม อ่า อ่ะหมุนกันไปนั้นเพื่อนนะ สำหรับใครทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะเพื่อนนะเออ เราก็ไม่ต้องเอาทุนมาเยอะมากนะคะ ทุนน้อยก็เล่นได้นะคะ เกมเกมอื่นนะคะ ก็มีแจกนะเพื่อนนะ เราก็อาจจะรีวิวไปเรื่อยๆเนาะนะคะ อยากเล่นเกมอะไรก็เอออยากให้ลองเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจัดให้เนาะนะคะ ไม่มีใครคอมเมนต์นะคะ เราก็เลยไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรเนาะเพื่อนเนาะ อือหือ จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห scatter ก็ไปไหนหมดไม่รู้นะคะ ไม่เข้าให้เราเลยนะเพื่อนมามา ถามหามันมาแล้วยังไง แถวที่สามหยุด หยุด เออ ตัวที่สี่มาหรือเปล่าเพื่อนมาดูกันนะคะ ตัวที่สี่หยุด หยุดไอ้บ้าเอ้ย ยังไง แถวที่ห้าหยุดหรือเปล่า เอ้า ได้สี่ตัวนั้นเพื่อน โอ้โหร้อยแปดสิบนะจ๊ะมาดี โบนัสเกมนะคะเพื่อนจัดไปนะจ๊ะ โอ้โห ถามหานะคะ ก็ได้เฉยเลยนะเพื่อนนะ ยังไง อือหือ ได้มายี่สิบสี่นะเพื่อน โอ้โห ชูชิ โอ้โห ได้มาเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยสิบหกบาทอะเพื่อน อืม แม่งน่า โห ดูดิ มา โอ้ รวมยอดกันนั้นเพื่อนนะ ได้มาเท่าไหร่คะ โอ้โห สามร้อยสิบสองบาทนั้นเพื่อนนะ โอ้โห ก็ได้อยู่นะคะ แถเออ ก็ ถือว่าสุดยอดนะเกมนี้นะคะ อ่ะ โอเคนะคะ มากำไรของเราก็ได้มาแล้วแหละเนาะนะคะ เราก็อ่ะรีวิวไว้แค่นี้ดีกว่านะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็มารีวิวให้เพื่อนดูอีกเนาะนะคะ อ่ะ ถ้ามีโอกาสก็จะมารีวิวให้ดูอีกเรื่อยๆนะเพื่อนนะเกมนี้นะคะ อ่ะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า
มีหนังแดงแล้วจะกินน้ำซ่วง มีน้ำซ่วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไม่คั่วหรือไงพริกแกงแล้วได้ข้ามา